อ่า ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงบรรยากาศสลึมสลือนะครับ ตอนนี้ก็ปาเข้าไปสามทุ่มสิบหกนาทีแล้ว ยังไม่ได้เคลื่อนที่ออกจากเทคนิคดอนเมืองเลย ไม่ไหวนะตอนนี้ไม่ไหว
เป็นไงอ่ะปีหน้าอยากมาอีกไหม
คือคือปีหน้าผมจบแล้วอะผมไม่ซีเรียส
ผมจะไม่มาแล้วครับ
คือทุกอย่างมันไม่ค่อยพร้อมนะครับแล้ว คือเมื่อกี้ท่านรองเลขาธิการท่านดรอัคนิคำแสงท่านบอกว่า คือมาที่เนี่ยเพื่อจะ
มาลำบากเลย
ปรับปรุงนะครับ ปรับปรุง ปรับปรุงนะครับ
มาลำบากเลยไปกินขนมมาเต็มกระเพาะเลยเออ
ปรับปรุงสถานที่ระหว่างน้ำท่วม อ่าว่าไง
แหม นายกหนูพี่หอยผมรู้นะ ถึงจบไปพี่หอยก็อยากจะมาเออมาแล้วอิ่มไงเมื่อกี้ที่เขาไปกินขนมมาไง
<laughs>
ไม่ชวนเลยสกิดสักนิดไม่มีถ้าเราไม่ออกไปเนี่ยคงไม่รู้ว่าน้องวันหนีไปกินขนมกัน
เออเมื่อกี้ก็แค่ไปกินของอาชีวะเขาเล็กๆครับเล็กๆประมาณสี่ห้าถาดนะครับสี่ห้าถาดเล็กๆนะ เขาไม่ได้อะไรมากมาย อ่ะเดี๋ยวนะว่าไงเดี๋ยวไปดูนะครับสิ่งประดิษฐ์ที่ผ่านมา เราได้เจอเพื่อนที่สิ่งประดิษฐ์ด้วยนะครับเอาว่าไงครับสิ่งประดิษฐ์จากวิไลไหนครับ
เออชื่อนครนายกค่ะ
อ่า ฮะ ถ่ายรูปให้หน่อย มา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 นี่ตอนนี้ต้องถ่ายรูปให้เขาก่อนนะเราสักพักนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เอาว่าไงครับยิ้มกันหน่อยครับยิ้มกันหน่อย ถ่ายวิดีโออยู่ ถ่ายวิดีโออยู่ เคยเห็นไหมครับเอาช้างมาขึ้นหอนะขึ้นที่ประชุมนะครับ <laughs>
อย่าไปว่าน้องท่านอย่างนี้สิ
ทำไม
ตอนนี้เขากำลังฝึกอยู่
ฝึกอะไรครับ
รู้จักช้าง รู้จักช้างแล้วกินลำแทน
<laughs>
อดงดกินอ้อยกินกล้วยแล้วกินลำแทนเพื่อเป็นการประหยัด
เดี๋ยวแวะ อุ๊ย
ปฏิคมขององค์การที่เทศบาลต่อไป
<laughs> เป็นไปไม่ได้ ตัวเธออยู่ในจอได้พอดีเลย
พี่แบมไม่มาเลย
หมูหมูต้องลงให้เรารูปเนี้ยแต่เราจะไปลง ลงนี่นะเมนเยี่ยมที่ป่าในเฟซบุ๊กขององค์การที่ห้ามาก มันมีห้อง
แล้วแต่ เลยว่าปาก
มาดูบรรยากาศนะครับในห้องประชุม
เขาให้ถ่าย ยังคิดจะถ่ายกับน้องเขายังคิดจะถ่าย
แชะ